ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JHW นะครับ สวรรค์สำหรับนักออกแบบ Paradise of ดี ไอ วาย Nation ครับ
ตัวนี้คือ Acoustic Diffuser นะครับของยี่ห้อ VICOUSTIC นะครับจำนวนสองอันนะครับเรามาแกะกันดูเลยนะครับว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างครับ มีแมนนวลมาให้นะครับหนึ่งฉบับนะครับพร้อมวิธีการประกอบนะครับคราวนี้เรามาดูข้างในนะครับ มี Diffuser นะครับสองอันนะครับประกบกันอยู่นะครับเป็นโฟมนะครับ ครับตัวนี้จะช่วยเราได้มากเลยนะครับก็คือชุดประกอบนะครับติดตั้งบนฝาผนังนะครับคือเขาเรียกว่า VICOUSTIC Wick Fix นะครับใช้สำหรับติดตั้งนะครับตัวโฟมนะครับให้เข้ากับฝาเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับเราก็ไม่ต้องใช้เป็นพวกกาวตะปูหรือว่าอะไรในการติดตั้งแล้วครับยกเข้าไปแล้วก็แขวนได้เลยโอเคครับคราวนี้เรามาดูนะครับตัว แผงนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าการที่มันแน่นเนี่ยก็ดีนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยส่วนที่เป็นเว้าเนี่ยมันประกบใส่กันนะครับทำให้เวลาขนส่งนะครับการเสียหายเนี่ยก็จะน้อยนะครับ ด้านหน้านะครับ งานสวยนะครับงานมีคุณภาพทีเดียวนะครับอ่า made in ของ
โปรตุเกส
อ่าด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยปริ้นโลโก้มาสวยงามเลยนะครับ VICOUSTIC ใช้พลาสติกนะครับ อี พี เอส นะครับในการทำตัวโฟมเนี่ยขึ้นมานะครับ โอเคครับคราวนี้เรามาแกะดูนะครับอุปกรณ์เนี่ยมันมีอะไรบ้างข้างในนะครับโอเคครับอันนี้เป็นชุดเกาะนะครับเป็นพลาสติกนะครับในอินเทอร์เน็ตเขียนว่า Wick Fix Metallic นะครับผมคิดว่า Metallic ในความหมายก็คือสีเหล็กนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับมันคือพลาสติกนะครับมันไม่ใช่เหล็กนะครับครับอุปกรณ์อีกอันนึงที่เขาให้มานะครับนี่คือกระดาษนะครับในการวัดนะครับตัว Wick Fix เนี่ยก็จะมาพอดีนะครับกับตัวกระดาษนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งใน manual เลยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับรูปที่หนึ่งไดอะแกรมที่หนึ่งนะครับติดตัวเดียวนะครับใช้ Wick Fix นะครับติดด้านบนนะครับสองตัวเสร็จแล้วก็เอา Diffuser ไปแขวนเท่านั้นเองนะครับอันที่สองไดอะแกรมที่สองนะครับใช้ Wick Fix เนี่ยสี่ตัวนะครับในการแขวนนะครับด้านบนและด้านล่างนะครับไดอะแกรมนะครับที่สามนะครับใช้ Wick Fix ทั้งหมดนะครับสามตัวเท่านั้นเองนะครับอันสุดท้ายนะครับใช้ Wick Fix นะครับแปดตัวนะครับครับตัว Diffuser นะครับที่แอดมินวัดได้นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับก็คือห้าสิบเก้าเซนนะครับกับอีกห้ามิลนะครับถัวเฉลี่ยไปก็ประมาณเกือบหกสิบอะครับโอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งนะครับ ยกตัว diffuser นะครับมาลองเลยนะครับแอดมินนะครับอยากจะอยากจะตั้งประมาณนี้นะครับฝั่งนี้นะครับของ diffuser เนี่ยจะอยู่ตรงกลางฝาพอดีนะครับเราก็ต้องวัดขอบของฝานะครับเข้ามานะครับทั้งสองข้างแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับก็จะมาเสมอตรงนี้พอดีนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีปลั๊กเห็นไหมครับปลั๊กไฟตัวเมียนะครับเนี่ยแอดมินก็จะยกขึ้นมานะครับประมาณสักห้าเซนนะครับแล้วก็กะกะเสร็จแล้วก็จะขีดเส้นนะครับครับเรามาวัดตรงกลางฝานะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้อ่านได้นะครับสองเมตรสิบหกเซนติเมตรนะครับโอเคแบ่งครึ่งเลยสองเมตรสิบหกหารสองนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซนนะครับโอเคเราจะ mark กึ่งกลางนะครับหนึ่งร้อยแปดเซนนะครับจากขอบนะครับเอาให้ได้แนวนอนมากที่สุดนะครับหนึ่งร้อยแปดเซนจะอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ตรงกลางต้นไม้พอดีเลยนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเราจะลากเส้นตรงนะครับการลากเส้นตรงนะครับเราจะใช้ตัวระดับน้ำนะครับระดับน้ำตรงนี้นะครับในการช่วยการที่จะลากเส้นให้ตรงนะครับโอเคจุดที่เรา mark นี่อยู่ตรงนี้นะครับดูระดับน้ำด้านบนนะครับให้ตรงนะครับโอเคครับตอนนี้เริ่มตรงแล้วนะครับลากเส้นเลยนะครับ โอเค โอเคเราได้กึ่งกลางแล้วครับ ตัวนี้เป็น diffuser นะครับด้านบนนะครับกระดาษแข็งนะครับที่เขาให้เรามาถ้าเราเอามาทาบนะครับทาบลงไปแล้วเนี่ยมันจะได้มุมพอดีนะครับอพอได้มุมแล้วเนี่ยจะมีช่องเห็นไหมครับช่องนี้เนี่ยสำหรับวัดระยะนะครับของตัว VICOUSTIC นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเอากระดาษออกก่อนนะครับเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ คิดว่าฝั่งนี้นี่เป็นจุดกึ่งกลางนะครับของฝานะครับลักษณะก็คือมันจะเป็นร่องอยู่นะครับถ้าเราใส่ตัว VICOUSTIC ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็จะไปเข้าร่องตรงนี้พอดีนะครับฝั่งนี้นี่ก็คือรูตัวนี้นี่เราจะยิงสกรูเข้าฝานะครับเสร็จแล้วเอาอะคูสติกไปแขวนนะครับการที่เราติดตั้งแบบนี้นะครับ บริษัทผู้ผลิตนะครับเขาให้ guideline เรามาว่ากระดาษเนี่ยเขาวัดมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งความหมายก็คือว่ากระดาษตัวนี้นะครับเราจะเอาไปวางนะครับตรงจุดตำแหน่งที่เรา mark กึ่งกลางไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่ต่างว่าตัวนี้ก็คือด้านบนนะครับของ Acoustic Diffuser นะครับเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งจริงเลยก็จะเข้าใจกันมากขึ้นครับครับความสูงของปลั๊กตัวนี้นะครับด้านบนนะครับอาจะเท่ากับที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับถ้าแอดมินยกตัวนี้ขึ้นห้าเซนนะครับก็จะกลายเป็นเมตรยี่สิบห้าเห็นไหมครับเมตรยี่สิบห้านี่ก็จะคือด้านล่างนะครับของแผ่นอะคูสติกนะครับเมตรยี่สิบห้านี่เราจะบวกขึ้นไปอีกหกสิบนะครับอ่าบวกอีกหกสิบนะครับก็จะกลายเป็น เมตรแปดสิบห้านะครับมันก็คือจุดที่แอดมินวัด mark ไว้นะครับตรงนี้เนี่ยหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะใช้กระดาษที่เขาให้มานะครับเป็น outline นะครับในการวัดเส้นแนวนอนนะครับแล้วก็เราก็จะใช้ระดับน้ำนะครับโอเคครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นี่คือมุมนะครับที่เรา mark ไว้นะครับโอเคให้เสมอกันนะครับเสมอเส้นตรงกลางนะครับที่เราขีดไว้นะครับเส้นนี้นะครับเสร็จแล้วระดับน้ำวางเลยครับด้านบนนะครับโอเคครับระดับน้ำจะช่วยเราเองนะครับในการจัดแจงนะครับทำให้มันได้แนวนอนนะครับในการติดตั้งครับโอเคครับระดับน้ำนิ่งแล้วนะครับอยู่ตรงกลางพอดีนะครับตัวลูกน้ำนะครับอยู่ตรงกลางพอดีนะครับขีดเส้นนะครับโอเคเราขีดเส้นเป็น outline ไว้ก่อนนะครับจะให้ดีนะครับตรงช่องนี้ครับเราขีดด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาตัว Wigfix นะครับมาวางนะครับทั้งสองด้านนะครับโอเคในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับใกล้ความเป็นจริงแล้วครับก็ถือว่าติดตั้งเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับลองวางดูนะครับตรงเส้นลายนะครับที่เราขีดไว้นะครับโอเค ต้องอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเพราะว่าตรงนี้สองแผ่นต่อกันนะครับเราจะใช้สกรูดำนะครับในการยิงนะครับฝาวันนี้นะครับจะเป็นฝายิปซัมนะครับกะเลยนะครับกะตรงกลางตัว Wigfix เนี่ยพอดีเลยนะครับ โอเคยิงตัวเดียวก่อนนะครับลองแขวนดูครับ เรายิงแล้วนะครับตัวหนึ่งฝั่งนี้นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเรา mark ไว้แล้วนะครับเราก็จะยิงนะครับสองตัวนะครับเข้าเลยนะครับเสร็จแล้วจะเอามาแขวนเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำไปแขวนนะครับดูด้านแขวนดีๆนะครับให้ตัวหนังสือเนี่ยหันมาให้ถูกถูกด้านนะครับเสร็จแล้วเราแขวนเลยนะครับ โอเคนะโอ้ได้ยินเสียงแล้วครับว่ามันเข้าร่องจริงนะครับโอเคติดตั้งง่ายครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ make sure นะครับโดยการที่เราใช้ระดับน้ำนะครับวางเลยครับ โอเคใช้ได้ครับตรงครับ อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับโอเคครับเราจะนำตัวที่สองนะครับไปแขวนดูนะครับโอเคแขวนลองดูประมาณนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเราต้องมายิงสกรูเข้านะครับโอเค วาง Wigfix เนี่ยให้ตรงมากที่สุดนะครับ ยิงสกรูเข้านะครับยึด โอเคเมื่อยึดแล้วนะครับระดับน้ำตอนนี้ก็โอเคนะครับอันนี้คือการวางนะครับเกาะแล้วนะครับแล้วด้านล่างมันก็ดันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าได้ฉากแล้วนะครับพอได้ฉากแล้วเนี่ยเราจะขีดเส้นนะครับขีดเส้นด้านบนไว้นะครับเพราะว่าเราต้องยิงตัว Wigfix เนี่ยด้านขวาด้วยนะครับ mark เลยครับแนวนอนนะครับจะให้ดีนะครับ mark ด้านนี้ด้วยนะครับขอบขวาสุดเนี่ยครับโอเคเอากระดาษมาลองอีกนะครับด้านบนก็ต้องให้เสมอเส้นนะครับเสมอดีแล้วนะครับ mark ตรงช่องเลยครับเพราะว่าตัวช่องนี้เนี่ยเราต้องยิงตัว Wigfix เข้านะครับโอเค ได้ระดับแล้วนะครับยิงตัว Wigfix เข้าไปเลยครับ เมื่อได้ทั้งสองตัวแล้วนะครับ แขวนครับง่ายๆเลยโอ้ดูระดับน้ำนะครับ ฝั่งนี้โอเคนะครับ ดูดูแล้วเนี่ยมันโอเคทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ทางบ้านเนี่ยคิดยังไงบ้างครับ การติดตั้งเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาได้นะครับ แล้วก็รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Bye. Bye.
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ